เหลือง มันมาจากทรายที่เอามา
ก็เอาให้เปลี่ยนทรายไง ก็บอกว่าให้บอยเขาหาทรายอะไรไง ทรายมันเป็นดินเนี่ยอย่างเงี้ยไหม
ครับ
โอ้ยมันเหลือง มันก็เป็น แห้งแล้งตายสิ
ครับ
เหมือนกับทะเลทรายใช่ไหม ฉาบนั้นเป็นสีนั้นเนี่ยสีปูนนะ นี่มันมีแต่สีดิน หรือจะเอาสีใส่ตรงไหนบอย อุ้ย
เนี่ยครับอาจารย์ครับ
โอ้โหดีขึ้นน่ะ
อันนี้ 2 เซนนะมองถ่ายมุมเสยครับ
แล้วจะหนุนไงวะ เอาอะไรยังไง
อันนี้ถ่ายมุมเสยแต่ถ้ามุมตรงก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับ
เอ้ยสวยกว่ามักกี้
มีเงา
สองเท่าไหร่
2 เซนเลยครับ
เอาแล้วคุณถึงยกเขาจะเชื่อมยังไงรู้ไหม
ก็ต้องมีปีกด้านล่างครับอาจารย์
ไหนไอ้ตรงมองของจริงที่อยู่ตรงไหน ฮะ ของจริงอยู่ตรงไหน เห็นละ
อันนี้ครับ
ตาผมดี
<laughs>
โอ้โห มากกว่านี้ได้ไหมล่ะ
ได้ถ้านูนออกมาได้อยู่ครับอาจารย์แต่ว่า
มาคุณสมยศนี่2 เซนใช่ไหม
ครับ
นี่ไง นั่นน่ะ
ฮะ
เนี่ยก็ดีขึ้น
เห็นไหมพี่ยศ
อืม
ข้างบน2 เซน
เอาแล้วทำไมเหมือนงอแล้ววะ
ยังไม่งอครับอาจารย์ครับ
ยังไม่ทันงอเลย
อ๋อนี่มันถ่ายเชิดไงใช่ไหม
ครับน่ะเห็นไหมพี่ยศน่ะ
อืม โอเค2 เซนก็2 เซนนี่คือหนุน2 เซนด้วย
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าสูงกว่านี้ได้ไหม
สูงมัน
มันได้ถึง 4ครับ
ได้ถึง4ก็เอา3ดิ
ไม่ก็คือต้องรอที่ใบที่ต้องตีใบ
เอา3ใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้เลย
ถ้าเกิดตีใบห่อขึ้นมาแล้วมันจะกลายเป็น3
ครับ ก็คือไม่ให้ล้นนะครับก็คือข้างบนลงมาให้ได้เซนหนึ่ง
อย่างนี้ผมต้องลองตีใบมาให้อาจารย์ดูก่อนนะ
ใช่ไปตี
ใช่ครับ
มาก็ตียกขอบขึ้นมา1 เซนแล้วติด2 เซนมันคือ3
ครับ
ถอดลงมาให้ถอดลงมาตัวหนึ่ง ไม่มันจะเห็นจากความแตกต่างไงถอดลงมาตัวหนึ่ง ไม่งั้นผมต้องวิ่งไปร้านเลเซอร์อีกนะก็ค้างไว้ตัวหนึ่งกับ ผมเดี๋ยวผมทำมาให้อีกตัวหนึ่ง
อย่างละหน่วยขี้ตาแล้วให้เราตัดสินใจ
พี่ก็ไปเลเซอร์ใหม่
โอ
ยังไง้มันใช้ได้อยู่แล้ว
อะ
ยังไงมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
โอเคแบบนี้แล้วไม่สรุปแล้วเอาแบบนี้
เอาไง
ได้ไม่ต้องละ
อ๋อ
เห็นไหม
เดี๋ยว
ก่อน
ไม่กันไหนก็คือ
จะได้ดู
ไม่แบบไม่เปลี่ยนแล้วไงเป็นแต่เพียงว่าห่อหรือไม่เท่านั้นเอง
ความสูง
ก็ตัดมาเลยไง
อืมครับ
ถ้าเกิดไม่ห่อก็ไปตีคืนเท่านั้นน่ะ
<laughs>
<laughs> ไปรีดให้ตึงอย่างเก่า
ไม่เป็นไรเพราะผมเผื่อเนี่ยผมต้องเผื่อของผมอยู่แล้วครับ
ไม่ไอ้ที่ห่อเนี่ยมันทำให้เกิดเงา
ครับ
มันจะดูไม่แบนจนเกินไปเท่านั้นแหละไม่ได้อะไรหรอก โอ้โหนี่ยอดใช้วิธีนี้ก็ดีนะมันจะได้เป็นสีเดียวกันเลยนะ
ครับ
กดดำอะไรเขาเนี่ย แล้วสกอตไบรท์ตี
พี่ยศของพี่ยศด้วยนะ
แต่ผมไม่รู้ไงว่าอนาคตของเขายังไงของเขาเป็นอะไรนะบอล
ซิลิคอนบอล
บอลออสเตรเลียหรือ พออยู่นานๆไปอ่ะมันจะ เปลี่ยนเป็นยังไงไงผมไม่รู้
มันจริงงี้คือถ้า copper มันเป็นสีฟ้าแต่ถ้ามันมีอย่างอื่นผสมมันอาจจะไม่ฟ้าจัด
ครับ ฮะ
มันเอาจะออกเขียว
ฮะ
มันมี zinc ด้วยมั้งนิดนึง
ครับ
ใช่ไหม
แล้วคิ้วอาจารย์คิ้วโอเคไหมครับ
ไหนอะไม่เห็นอะไรเลยอะ
คิ้วใต้เพดานนะครับ
เส้นเหลืองเลยครับแต่
เส้นเงาเงาครับ
โอ้โหสวยมากนั่นยื่นออกมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็
ห้อยลงมากี่เซน
2 เซนครับ
ห้อยลงมา2 เซนครับ
พอละสวยงาม
ไม่พูดถึงความลึกก็โอเคใช่ไหม
ความลึกมันไม่ลึกเข้าไปเท่าไหร่
ความลึก
ไม่ขยับเข้าไปเท่าไหร่เซนหนึ่ง
เซนหนึ่งครับ
พอแล้วไม่งั้นเดี๋ยวดอกใส่ไม่ได้
ครับ
พื้นที่ดอกจะเหลือน้อย
อ๋อครับ
สวยนะ ไอ้อย่างนี้ทำให้ทองอยู่อย่างนี้ได้ไหม เห็นเป็นเส้นดี
พ่น พ่นเลยครับพ่น
อยู่นานไหม
แลกเกอร์เลยครับ
เดือนหนึ่ง
อยู่นาน
เฮ้ย
แค่ไหน
ได้อยู่นะเป็น
จริง
ปีอยู่นะเป็นปีอยู่นะ
พี่ปีหนึ่งต้องมาทำใหม่เหรอ
ไม่เอาดิไม่ทำดิก็ปล่อยมันไป <laughs> มันก็โดนพอโดนความร้อนมันก็ค่อยๆร่อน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 ทำตามธรรมชาติของมัน กี่ปีอะเชิงกรอะกี่ปีอะรู้ป่ะกี่ปี
5 ปีมั้ง
ตั้งปี
ไม่ถึงครับ
PO ปี63อะ PO ปี63เสร็จปี 64
ก็5 ปีไง
ไอ้ PO ปี 63 เสร็จ
ก็ 4 ปี
ใช่ครับ4 ปี 4 ปีได้แค่เนี้ยดำแค่เนี้ย
แล้วอีกทีจะไปแดงเหรอ
มันก็ดำไปเรื่อยแล้วมันก็ออกเป็นคราบเขียวแล้วครับ
เฮ้ยมันต้องแดงไหม
ไม่แดงแล้วครับ
แดงแล้วไปขี่ม้าแล้วก็ไปเหรอ
ไม่มันดำแล้วดำ
ย้อนกลับ <laughs> ย้อนไปย้อนมา
<laughs> มันจะย้อนกลับ
ของคุณถวันมองอย่างนี้มัน ก็ยังเห็นความเหลืองๆอยู่นะ เห็นเหลืองๆอยู่
เหลืองครับ แต่เห็นบอยบอกว่า มันเป็นกาก
อ๋อมันเป็นแว็กไง
ครับมันเป็นกาก
เขาเอาแว็กไปเคลือบไว้ กับตัวยอดประธานอะ เพราะมันมาอยู่ในจังหวะที่มันถีบไง ก็คือในจังหวะที่ชั้นเชิงกรของตัวใหญ่ที่2 3มันเริ่มข้างล่างมันเริ่มถีบมากไง เพราะนั้นตัวมันมาอยู่ในตำแหน่งที่ยอดใหญ่มันถีบ
ครับ
มันก็เลยต้องรูปทรงมันก็เลยต้องประสานกับไอ้เส้น ของยอดใหญ่ซึ่งถีบแรงด้วยไง ไม่งั้นก็ไปขืนดิ เพราะไอ้ที่มันชะลออยู่ข้างบนใช่ไหม ตัวที่มันไหลลงมาแล้วก็ มาช้าถีบออกมาอยู่ข้างล่าง ทำให้ฟอร์มมันบางอะไรพวกเนี้ย ไปคิดเป็นลายประดับเป็นตัวๆนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ฟอร์ม
เราจะใช่เราต้องการให้กลอนบาง
จริงๆอากาศกินมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แย่นะครับอาจารย์
อ้าว
สทไทยชอบมองว่าอากาศกินเป็นสิ่งที่แย่
อย่างกับ contrast เนี่ย คนเรียนดีไซน์เรียน composition เนี่ย contrast แม่งสำคัญมากไอ้ harmony ที่แม่งเลี่ยน คือมันจะกลมกลืนแค่ไหนอ่ะมันต้องขัดแย้งสิอย่างกับเล็กใหญ่เนี่ยมัน contrast แรงนะใช่ไหมมันก็หมายความว่าเล็กมันจะทำประสานกันกับรูปทรงใหญ่ให้ใหญ่ยิ่งขึ้น ไอ้ใหญ่ก็จะขับเน้นให้เล็กลงเหมือนกับเราไปยืนกับฝรั่งอ่ะ เนี่ยขาวๆนี่กลายเป็นคนดำอ่ะ นั่นก็คือว่าน้ำหนักอ่อนแก่มันเกิดจากการประสานกันจากที่มันขัดแย้งนะ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่า harmony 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 อะไรก็เป็น monotone หมดอะที่ใช่ไหมฮะ มันก็เป็น อ่อนแก่ไปไม่ใช่สีจัดนะไม่ จะกลมกลืนไปถึงไหนเลี่ยนตาย เหมือน ใช่ไหมเหมือนต้มยำอะ รสชาติดีหมดแล้วเอาเปรี้ยวบีบเข้าไปเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
เพราะผมรู้สึกว่าเขามองเรื่องอากาศกินเป็นสิ่งที่ เลวร้ายมากเป็นสิ่งที่แบบ อุ๊ยมันอะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่เราต้องการให้กิน
ใช่
เนี่ย
ส่วนใหญ่เขามองอย่างนั้นกันผมก็ไม่เข้าใจ
คือ ถ้าคุณต้องการเผื่อให้โต เพื่อเผื่อระยะมอง จริงๆมันไม่ใช่แค่อากาศนะท็อปคำว่าอากาศเนี่ยไม่ใช่ space อย่างเดียวมันกระสีด้วยคือ lighting ด้วยเนี่ยถ้าเกิดแสงสว่างมากกว่านี้มันก็จะขาดกร่อนมากกว่านี้ ตั้งนี่แต่ถ้าว่าเราจะยืนดูตรงนี้ให้พอดีเนี่ยเราก็จะเผื่อยอดให้โต
ครับ
แต่ต้องให้สั้น
ครับอืม
แต่ผมเนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้ปั๊บเราเห็นยอดยาว แต่ถ้าถอยไปไกลยอดจะสั้นลงมันจะขาดไงข้างบนก็จะหายไป50 เซน ก็นั่นแสดงว่าที่เราเผื่อยาวไว้น่ะเราเผื่อว่าให้มันขาดลง ถ้าเกิดมองระยะใกล้ดูเหมือนสูงแต่มองไกลๆปั๊บจะสั้นลงเพราะมันกินขาดไปไงสุดท้ายเนี่ยยอดอ้วนของคุณกับยอดพอดีของเราเนี่ย มีจุดไหนที่พอดี ข้อดีข้อเสียต่างกันนะก็คือของเราเนี่ยใกล้ไกลอีกแบบหนึ่งของเขาใกล้ไกลอีกแบบของเขาใกล้เป็นกระบองเพราะไกลพอดีแต่ว่าไกลพอดีมึงก็ไม่เห็นอย่างอื่นแล้วนะแต่มึงไม่พอดีอีก เพราะว่ามนุษย์มันถอยเข้าถอยออกใช่ไหมเราไม่ได้เห็นอยู่กับที่อันเดียวนี่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรต้องถามความต้องการแล้วสิ่งที่ต้องการเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแค่ไหนอันนั้นเอาตรงนั้นมาพูดไม่ใช่มาพูดว่าอากาศกินไม่กิน ทำไมไม่อากาศกินมันเสียหายอะไรอ่ะใช่ไหมฮะ เราต้องการให้บางหายไปในท้องฟ้า นี่อย่างเงี้ยผมพูดถึงเรื่องจักรวาลมันหาที่สุดไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะให้ยอดหายเข้าไปในอากาศเลยไม่ให้เห็น นั่นคือเป้าหมาย ในการออกแบบของเรา ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ยอดก็ยังเห็นชัดอยู่แสดงว่ามันขัดแย้งมโนภาพเราต้องการความไกลใช่ไหมเพราะไกลก็จะเบลอใช่ไหมเนี่ยเราต้องการให้เบลอไงเพราะมันไกลมันสูง มันจึงมองไม่เห็น นี่ถ้าทำยอดโตนะท็อปมันจะเตี้ยลงนะเพราะมันเห็นใกล้ๆไงอาจารย์ เหมือนก็เขียน paint รูปอาจารย์ใช่ไหมเราผลักระยะข้างหลังโดยการทำให้เบลอเนี่ย นั่นเห็นว่ามันไกลมากไงถ้าคุณทุกทำทุกระยะชัดหมดก็มันก็ ใกล้หมดมันก็แบนไง มิติมันก็ไม่ลึก เราต้องทำมิติลึกให้มันไกลเนี่ยอย่าง paint รูปเนี่ยอย่างเงี้ยคนที่อยู่ตรงนี้กับคนตรงนั้นมันต้องโฟกัสไม่เหมือนกันเนี่ยใช่ไหมตรงนั้นก็ค่อยผลักเบลอไอ้นี่แบบเดียวกันนะ เราต้องการผลักให้เบลอก็คือทำปลายให้แหลมเพื่อให้ท้องฟ้าเนี่ยมันกลืนฟอร์มเราเข้าไปใน space นั้น เพื่อเห็นว่ามโนภาพถึงอะไรที่เรามีมโนภาพไปถึงเช่นสวรรค์เช่นจักรวาลแล้วก็แต่มันอยู่ไกลมาก แต่นี้คุณไปทำให้ใกล้หมดเลย แสดงว่า มันเป็นแค่รูปธรรมนะ เนี่ยมองหน้าเนี่ยคุณสมยศหน้าคุณเนี่ยผมมองไปเนี่ยผมไม่ได้เห็นเท่ากันนะ ใช่ไหมหูเนี่ยมันอยู่ระยะไกลใช่ไหมหน้าเป็นมิติเพราะว่ามันระยะพวกนี้ ไอ้นี่ไปเผื่อหูให้หนาไว้จะได้มองเห็นเท่ากันก็แบนหมดอะดิ
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วนี่ที่อาจารย์หมายความว่าเหมือนกับกล้องอ่ะกล้องที่ซูมอะ
ใช่
ด้านหน้าจะชัดหลังก็จะเบลอ
ใช่อันนี้เป็นไปได้ไงตรงนี้กับตรงนั้นห่างกัน40 กว่าเมตรคือเห็นเท่ากันได้ไงอ่ะ ใช่ไหมฮะไอ้ยอดนี่ก็เหมือนกันหรือปลายเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าปลายให้โตเนี่ยสุดท้ายปลายอื่นๆนะลดหลั่นลงมาคุณจะทำยังไงคุณจะเผื่อยังไงอ่ะ มันมีทั้งหมดพันกว่ายอดนะ มันเผื่อไม่ได้แล้วพอหมุนตัวปั๊บไอเหตุผลทั้งว่านี้ก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดแบบนั้นไร้สาระมาก แล้วก็เป็นกระบองหมดเลย ไอ้พวกโคธิกนี่ไอ้สถาปัตยกรรมยุคกลางนะอาจารย์เห็นไหมมองไปนี่ยอดหายหมดอากาศหมดเลยนะ
ใช่มันทำแบบฟิ้วฟิ้ว
มันพระเจ้าอยู่ไหนอะ ไอ้นี่ไปทำให้ใกล้หมดเลยเตี้ยหมดเลยอะ ยอดอะไรที่เขาทำกันน่ะ คือมันไม่ยอมกร่อนเลย มันทื่อขึ้นไปอ่ะ มันเป็นรูปแบบมากนะ มันเป็นรูปธรรมมากไอ้นี่มันเป็นมโนภาพนะ เนี่ยความชัดต่างๆที่ไม่เห็นเป็นน้ำหนักอ่อนแก่เนี่ย ใช่ไหมเนี่ยยอดเล็กยอดน้อยนั่นน่ะเขาไม่ต้องการให้เห็นไอ้บ้าใช่ไหมใครไม่ต้องการเขาต้องการความพรุนนะ ให้มันระยิบระยับน้ำหนักที่มันเนี่ยมันเป็นสีเดียวนะเป็นสีโลหะอ่อนแก่มันเกิดจากเงาอะไรเงี้ยถ้าเป็นสีทองสีอะไรเนี่ย มันก็อีกอย่างนะเนี่ยคุณดูเท่าปิดทองดีนะ
ครับ
มันระยะมันใกล้ตามากนะ
ใช่ครับ
สีมันเป็นไฮไลท์ขึ้นมา ฟอร์มมันอาจจะบวมขึ้นอะไรก็ตามใจอ่ะ แต่ถ้าเกิดปิดทองทั้งหมดมันก็เป็นเหตุผลของมันเพราะว่ามันประสานกันทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่ไปกำหนดนั่นใหญ่นั่นเล็กคุณจะกำหนดยังไงเอาตรง top ยอดบนอ่ะไกลตากว่าเผื่อให้อากาศกินเผื่อให้แบ้งใหญ่เท่ากับนี้ แล้วข้างล่างจะเผื่อท่าไหนแล้วจะคิดจากอะไรอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ข้างบน5 เซนนะ
เพราะเราได้ยินมาตลอดไงว่า
เขาไม่ได้สอน
อากาศกินนี่จะต้องแก้อากาศกินนะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันแบบเออมันไม่ดีเหรอวะหรือว่ามันเลวร้ายมากขนาดนั้นเลยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะอะไรเงี้ย เออกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เจดงเจดีย์แล้วก็ทำบวมใหญ่ไปหมดแก้อากาศกิน
ทำบวมทู่หมดเลย
แก้อากาศกินแก้อากาศกินแล้วมันกินแล้วมันไม่ดีเหรอหรือกินแล้วมันดียังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เขาก็ไม่มันไม่สามารถอธิบายได้อย่างเงี้ย
แล้วที่สำคัญพูดอย่างนั้นมันไม่มีคุณค่าทางด้านความงามคือคุณค่าทางด้านการออกแบบให้เกิดความรู้สึกทางความงามหรือความสะเทือนใจคุณไม่มีเลยนะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยได้ อาจารย์ทำให้มันเลียใช้ท้องฟ้าใช้ความเวิ้งว้างในการเหลารูปทรงให้เรียวเนี่ยอาจารย์คิดยังไงถ้าอย่างเงี้ยเป็นคำถามที่สร้างสรรค์นะอ๋อผมคิดถึงการไม่มีที่สิ้นสุดครับจะได้มันเห็นว่ามันไกลจนกระทั่งว่าโอ้ก็มันหายเข้าไปบนท้องฟ้าเลยอย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้าอย่างเงี้ยได้อ๋อคิดอย่างนี้เหรอครับโอ้ถ้าคิดอย่างนี้ก็ก็ใช่นะมันเป็นอย่างนี้ทำให้ทำยอดเล็กเรียวแหลมขึ้นไปใช่ไหม แต่ อาจารย์คิดยังไงครับที่ทำยอดทู่ขนาดนี้อ๋อผมต้องการให้เห็นว่าสวรรค์เนี่ยมันอยู่แค่เอื้อม ใช่ไหมเป็นแต่เพียงคุณมีฮิริโอตปะคุณก็สามารถไปสวรรค์ได้มันอยู่แค่ใกล้ที่นิ้วมือนี่เอง มันแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมฮะแต่นี่ไม่เคยขวางความต้องการเลยอยู่กับ
อยู่ก็ว่าอากาศกินแล้วต้องแก้ทำไมอ่ะ
ต้องแก้ใหม่อ่ะ
ต้องแก้ทำไมสทไทยมันกินไม่ได้เหรอหรือยังไงทำไมต้อง
ก็ต้องเขาพูดโอ้ขอบคุณครับมันพอดีต้องการให้อากาศกินพอดี หมายแล้วท่านปรับตัว ในการที่จะมองความงามว่ามันมีการมองไปอีกด้านหนึ่งได้จากความบาง ลายปั้นปูนมันทำให้บางนะเพราะมันเป็นเทคนิควิธีมันซ้อนขึ้นมาเนี่ยอากาศมันล้วงกร่อนหมดเลยพลุนหมดเลยมันก็เลยระยิบระยับบางเบาแล้วเราเนี่ยมีรสนิยมไปในทางบางอยู่แล้วเพราะว่าไม้ ศิลปะไทยเนี่ยมันคิดอ่านจากไม้ งานแกะอะไรเงี้ยพอไปเจอปูนก็มันก็อย่างเดียวกันเป็นแต่เพียงเปลี่ยน material แล้วเราก็คิดอ่านปูนที่จับแล้วแปะแปะแปะเพราะฉะนั้นงานปั้นปูนน่ะมันจะเป็นการซ้อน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 เพื่อให้มันโปร่ง ให้มันอากาศมันล้วงเข้าไปไม่เถอะทะ ลดรังเกียจความเถอะทะเป็นแผ่นพอมาถึงอดุลสมเด็จเจ้าฟ้าเอาแบบวัดเบญน่ะ พอเปลี่ยนวัสดุพอเปลี่ยนวิธีการถ้าต้องการความหนา
อืม
ดูหน้าต่างที่ท็อป หนามาเฉยๆเป็นคืบอาจารย์เห็นไหมฮะที่ผมชี้ดูแล้วทาสีแดงเลยทั้งที่ทำบางได้ ซึ่งมันจะเข้ากับหิน ผนังที่มาจากคาราหินมันมีความหนักแน่นเป็นมวลใช่ไหมไอเนี้ยมันเข้าถ้าไปทำบาง ลายบางๆไปแปะมันไม่เข้ากับหิน เนี่ยผม ไม่รู้ว่างานถ้าท่านออกทำเป็นงานสถาปัตย์ศิลปะสถาปัตย์ผมเห็นนะผมสามารถวิจารณ์ได้ว่าท่านเห็นคุณค่าของการประสานกันของวัสดุของรูปทรง ปริมาตรเส้นใหญ่ผมเห็น แต่ที่เห็นเนี่ยมันจะถูกผิดไม่รู้แต่ว่าเราสามารถวิจารณ์ในฐานะที่ว่าท่านงามๆศิลปะสถาปัตย์ อ้าวถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดให้คุณ คอมเมนต์หรือวิจารณ์งานสมเด็จเจ้าฟ้าคุณจะคอมเมนต์ยังไงเนี่ยอยู่ๆมาทำหนาเนี่ย ใช่ไหมคุณก็อาจจะพูดโอ้ตอนนี้ ทำพิมพ์ทำอะไร
วัสดุสมัยใหม่ถอดพิมพ์นั่นนี่เขาจะพูดไปในแง่นั้นไป
ใช่ใช่ พูดไปนั่น แต่ถามว่าซีเมนต์เนี่ยทำบางได้ไหม ซีเมนต์มันทำได้หมดเลยนะมันเดี๋ยวนี้มันทำพิมพ์ แต่ว่าทำไมอะในเหตุผลนั้นน่ะแล้วในขณะเดียวกันไอ้พิมพ์ที่มันมาจากเทคนิควิธีของยุโรปมันก็ทำบางเบาอยู่แล้วทำไมแต่อันนี้ต้องมันคุณไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมแต่เราเนี่ยอธิบายวิจารณ์ได้ว่าโอ้มันเป็นเพราะเหตุผลของ หินมันมีความหนักแน่นเขาจึงทำให้มันใช่ไหมให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้